ค่ะ คราวนี้ก็เปิดไปแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด หน้าที่ สิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดนี้จะให้หาหอรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบก็คือเขียนในรูปของตัวประกอบเฉพาะ อ่า โอเค ตัวประกอบ วิธีทำ หูฟังหลุด โอเค ตัวประกอบของ สิบแปด อ่ะ แยกตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ จะได้ว่า สิบแปด เกิดจาก อ่ะ อันนี้ครูทดข้างๆนะ สิบแปด เกิดจาก เก้าคูณสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ สอง เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว เอาวางไว้ใช่ไหม ทิ้งไว้เหมือนเดิม ต่อมาก็แยก เก้า ต่อ เก้า เกิดจาก สามคูณสาม จะได้ว่า สิบแปด เท่ากับ สองคูณสามคูณสาม ต่อมา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เกิดจาก สามคูณเก้า ใช่ไหม สาม เป็นแล้วแยกไว้ แล้วก็ เก้า ก็แยกออกมาอีกเป็น สามคูณสาม ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด จะเกิดจาก สามคูณสามคูณสาม จากนั้นให้เลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันนะคะ ก็จะมี สาม กับ สาม ชุดที่หนึ่ง แล้วก็ สาม ชุดที่สอง ใช่ไหม ดังนั้นหอรมอของข้อนี้คือ สามคูณสาม เท่ากับ เก้า นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ เก้า นะคะ ต่อมา ทำเหมือนเดิมใช่ไหม สามสิบ กับ สี่สิบห้า ทดค่ะ สามสิบ เกิดจาก สามคูณสิบ ก็ได้ หรือ สิบห้าคูณสอง ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลือกเนาะ อ่ะ สาม เป็นแล้ว เอาไว้เหมือนเดิม ต่อมา สิบ เกิดจาก สองคูณห้า ดังนั้น สามสิบ จะเท่ากับ สามคูณสองคูณห้า แล้วก็สมบัติการคูณมันสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์มีค่าเท่าเดิม ครูก็จะเขียนเป็น สองคูณสามคูณห้า นั่นเอง ต่อมา สี่สิบห้า สี่สิบห้า ไปเลยได้บ้าง อ่ะ ครูเอาเป็น ห้าคูณเก้า นะคะ จะเป็นตัวอื่นก็ได้ สิบห้าคูณสาม ก็ได้ ห้า เป็นแล้วดึงมาไว้ เก้า ก็คือ สามคูณสาม อันนี้น่าจะคล่องแล้ว ก็จะได้ว่า สี่สิบห้า เท่ากับ สามคูณสามคูณห้า ตัวที่ซ้ำก็จะมี สาม ใช่ไหม แล้วก็มี ห้า ดังนั้นหอรมอก็คือ สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า นั่นเอง ตอบ สิบห้า ค่ะ อ่ะ ต่อมา ทดนะคะ วิธีทำ ห้าสิบหกใช่ไหมห้าสิบหกเกิดจาก เจ็ดคูณแปดใช่ไหมคะเจ็ดก็ดึงมาไว้เหมือนเดิม แปดก็เกิดจาก สี่คูณสองเนาะ ต้องแยกอีกไหมแยกอีกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ดตรงนี้แยกออกมาเป็นสองคูณสองแล้วก็สองก็ดึงลงมาเลย ดังนั้นห้าสิบหกจะเท่ากับสอง สามคูณกันสามตัว แล้วก็คูณกับเจ็ดใช่ไหม ต่อมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอาเป็นอะไรดี อ่ะเอาเป็นเจ็ดคูณสิบนะคะเป็นตัวอื่นก็ได้ อ่าต่อมาก็เป็นเจ็ดดึงมาได้เลยส่วนสิบก็แยกออกมาเป็นสองคูณห้า ดังนั้นเจ็ดสิบเท่ากับ สองคูณห้าคูณเจ็ดนั่นเองแล้วก็เลือกตัวที่ซ้ำกันก็คือสอง กับเจ็ด ดังนั้นหรมของข้อนี้ คือสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่นั่นเอง ตอบ สิบสี่ค่ะ ต่อไปหน้าที่ยี่สิบ หน้าที่ยี่สิบเป็นสามตัวแล้ว เหมือนเดิมครูทดนะคะ ขยับขึ้นมานิดหนึ่ง ทด สิบสองเกิดจาก สามคูณสี่เนาะ สามดึงมาได้เลยสี่ก็เป็นคูณสองคูณสอง วิธีทำจะได้ว่า สิบสองเท่ากับสองคูณกันสองตัวแล้วก็คูณด้วยสาม ต่อมาสิบหกครูเขียนข้างล่างนี้นะ สิบหกเกิดจาก สี่คูณสี่ใช่ไหมคะหรือเป็นแปดคูณสองก็ได้แยกได้เหมือนกันอันนี้ก็เกิดจากสองคูณสองฝั่งนี้ก็สองคูณสองเหมือนกันแปลว่าสิบหกเกิดจากสองคูณกัน สี่ตัวนั่นเอง ต่อมาสามสิบสอง เอาสามสิบสองอะไรสี่คูณแปดแล้วกันสี่ แปด สามสิบสองเนาะสี่ก็มาเป็นสองคูณสอง แปด แปดก็มาจากเป็นสี่คูณสองใช่ไหมคะ สี่คูณสองคราวนี้สี่แยกออกมาอีก เขียนยาวลงมา นี้เป็นสองอันนี้เป็นสอง สี่ก็แยกเป็นสองคูณสองนะคะ แล้วก็สองก็ดึงลงมาแปลว่าสามสิบสองเนี่ยเป็นสองคูณกันทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นมาเลือกตัวที่ซ้ำซึ่งคราวนี้มันเป็นสามตัวแล้วก็ต้องเลือกที่มันซ้ำทั้งสามตัวนะคะแค่สองตัวไม่ได้นะ อ่ะชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองแปลว่าซ้ำกันแค่สอง สองตัวนั่นเองงั้นหรมก็คือ สองคูณสองเท่ากับ สี่นั่นเองค่ะข้อนี้ตอบสี่ โอเค ข้อที่ห้า ทำเหมือนเดิมนะ ทดนะคะ วิธีทำ ยี่สิบสี่ เกิดจาก สามคูณแปดแล้วกัน แปด สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ เนาะ สามดึงมาไว้เลย แปด คูณอันนั้นเลยได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร แปด ก็เกิดจากสองคูณสี่ใช่ไหม แล้วก็สี่แยกออกมาเป็นสองคูณสองอีก ดังนั้น ยี่สิบสี่ ก็เลยได้เท่ากับ สองคูณกันสามตัว แล้วก็คูณอยู่กับสาม ต่อมา สามสิบหก สามสิบหก เอาเป็นอะไรดี เอาคูณเป็นหก หกแล้วกัน หกคูณหก หกก็แยกมาเป็นสองคูณสาม กับสองคูณสาม สามสิบหก ก็เลยได้เป็นสองคูณสองคูณสามคูณสาม ต่อมายี่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง เกิดจากหกคูณเจ็ดใช่ไหมคะ หกก็เป็นสองคูณสาม แล้วก็คูณเจ็ดอ่ะ เรียบร้อย สองคูณสามคูณเจ็ด ตัวที่ซ้ำกันทั้งสามตัวก็จะมี สอง แล้วก็สามนั่นเอง ดังนั้นหอรมคือ สองคูณสามเท่ากับ หก ตอบหกนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่หก ข้อสุดท้ายของอันนี้เนาะ เอาไม่ใช่ อันนี้มีถึงข้อที่เก้าเท่านั้น อ่ะ ข้อที่หก อืม วิธีทำ หกสิบเก้า เอ้ย หกสิบสาม เจ็ด เก้า หกสิบสาม ใช่ไหมคะ เจ็ด ดึงมาได้เลย สาม ก็เกิดจากสามคูณสามนั่นเอง ดังนั้น หกสิบสาม เท่ากับ สามคูณสามคูณเจ็ดค่ะ ต่อมา หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า เกิดจากอะไรคูณกัน เอ่อ สิบห้า สิบห้าคูณเท่าไหร่ดี สิบห้าคูณเจ็ดใช่ไหม เอาอันนี้นี่แหละ สิบเจ็ดคูณสิบห้า เป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ เป็นอะไรได้อีก เป็นสามคูณสามสิบห้าอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เจ็ดดึงมาได้เลย ห้าก็เกิดจากสามคูณห้า โอเค หนึ่งร้อยห้า เท่ากับ สามคูณห้าคูณเจ็ด และหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเกิดจากอะไรได้บ้าง ครูเอาเจ็ดแล้วกันเจ็ดคูณอยู่กับ ยี่สิบเอ็ดนั่นเอง เจ็ดดึงมาได้เลยยี่สิบเอ็ดก็เกิดจากสามคูณเจ็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเท่ากับสามคูณเจ็ดคูณเจ็ด ตัวที่ซ้ำกันก็คือ สาม กับ เจ็ดนั่นเอง ดังนั้นหรมข้อนี้คือ สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ตอบ ยี่สิบเอ็ด โอเคหน้านี้เรียบร้อย อ่า โอเคมีถึงข้อที่เก้านะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ ต่อมาเหมือนเดิม วิธีทำ เจ็ดสิบสองเกิดจากอะไร เอ่อ เอาอะไรดีอะ เก้าแปดก็ได้อะเก้าคูณแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเกิดจากสามคูณสาม แปดเกิดจากสี่คูณสองใช่ไหมคะสามดึงมาเลยสามดึงมาเลยสี่ก็เกิดจากสองคูณสองแล้วก็สองดึงลงมา ดังนั้นเจ็ดสิบสองเท่ากับสองคูณกันสามตัว แล้วก็คูณสามคูณสาม ต่อมาแปดสิบ แปดสิบเอาเป็นอะไรดีอะ แปดคูณสิบหรอ อืมสิบหกคูณห้า เอาแปดคูณสิบแล้วกัน แปดคูณสิบนะคะอ่ะแปดครูขอเขียนเป็นสองคูณสองคูณสองได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เขียนสี่คูณสองก่อนแล้วกัน ส่วนสิบก็เกิดจากห้าคูณสองนะคะ สี่ก็จะให้เป็นสองคูณสองแล้วก็ดึงสองลงมาใช่ไหม ห้าก็ดึงลงมาเลยแล้วก็สองก็ดึงลงมา ดังนั้นแปดสิบจะเกิดจากสองคูณกันหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวก็คูณด้วยห้า โอเคไหมคะแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เกิดจาก สิบสอง สิบสองใช่ไหม โอเค อันนี้อ่ะครูลองจะเขียนแบบที่ ไม่เหมือนกันนะคะครูเอาเป็นสองคูณหก ส่วนอันนี้เอาเป็นสามคูณสี่ เห็นไหมเราสามารถเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ มันก็จะกลายเป็นคูณสองคูณสาม ฝั่งนี้ก็เป็นสามคูณสองคูณสองเห็นไหมคะฝั่งแรกเป็นสองคูณสองคูณสามใช่ไหมฝั่งที่สองก็เป็น สามคูณสองคูณสองหนูใช้ตัวไหนคูณกันเนี่ย ผลลัพธ์มันก็แยกตัวประกอบจำนวนเฉพาะเนี่ยที่เท่ากันเหมือนเดิม ดังนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็เกิดจากสองคูณกันสี่ตัวค่ะ แล้วก็คูณด้วยสามอีกสองตัวค่ะ แล้วก็มาเลือกตัวที่ซ้ำกันค่ะ สอง ซ้ำกันครั้งที่หนึ่ง ซ้ำกันครั้งที่สอง ซ้ำกันครั้งที่สาม โอเค มีแค่นี้นะคะ ดังนั้นหอรมคือ สองคูณสองคูณสองเท่ากับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด ตอบแปดนั่นเอง ทดเหมือนเดิม วิธีทำ ห้าสิบห้าเกิดจากห้าคูณสิบเอ็ดอ่ะ เรียบร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเกิดจากอะไร เกิดจากสิบเอ็ดคูณสิบก็ได้ สิบเอ็ดใช่ไหมคะ สิบเกิดจากห้าคูณสองนั่นเอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเกิดจากอะไร เกิดจากสิบสามคูณสิบค่ะ สิบสามเหมือนเดิมเนาะ สิบก็เป็น ห้าคูณสองนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จะได้ ห้าสิบห้าเท่ากับ ห้าคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเท่ากับ สิบเอ็ดคูณอ๋อ สองคูณห้าคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเท่ากับ สองคูณห้าคูณสิบสาม ตัวที่ซ้ำกันของข้อนี้ก็คือ ห้านั่นเอง ดังนั้นหอรมข้อนี้ คือ ห้า ตอบห้าค่ะ และข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสองคูณ สิบเอ็ดนั่นเอง สิบเอ็ดคูณสิบสองปุ๊บนี้เป็นสิบเอ็ด นี้เกิดจากสามคูณสี่ใช่ไหมคะ สิบเอ็ดปุ๊บคูณสามปุ๊บ สี่แยกเป็นคูณสองคูณสอง ต่อมาหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหกหรอ เอาเป็นอะไรดี สิบสอง สิบสามใช่ไหม สิบสองคูณสิบสามถูกไหม ถูก อ่ะสิบสองก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะสามคูณสี่ อ่ะสิบสามก็คูณลงมาได้เลย สามคูณสองคูณสองแล้วก็คูณสิบสามนั่นเอง หนึ่งร้อยแปดสิบล่ะคะ สิบ สองคูณสิบห้าใช่ไหม เป็นตัวอื่นก็ได้นะเก้าคูณยี่สิบก็ได้อย่างเงี้ย สิบสองก็เหมือนเดิม สามคูณสี่ สิบห้าก็เกิดจากสามคูณห้า สามคูณสองคูณสองคูณสามคูณห้านั่นเอง อ่า หนึ่งร้อยสามสิบสองเท่ากับ สองคูณสองคูณสามคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่ากับ สองคูณสองคูณสาม คูณสิบสาม และหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ สองคูณสองคูณสามคูณสามคูณห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นตัวที่ซ้ำกันก็จะมี สอง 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 สาม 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 โอเค ข้อนี้หอรมคือ สองคูณสองคูณสามเท่ากับ สิบสอง ตอบ สิบสอง ค่ะ โอเค อ่า แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด ก็มีแค่นี้ก็ ฝึกทำแล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมไปท่องสูตรคูณ ให้ได้คล่องๆด้วย โอเคค่ะ ไปที่แบบฝึกหัดต่อไปได้เลย